หวานสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่า 6 คู่ที่ปรากฏในปฐพีไร้พ่ายนะคะ แล้วก็ครองใจผู้ชมนั้นมีคู่ไหนกันบ้าง แล้วก็เรื่องราวของพวกเขานั้นเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มได้ 2 กลุ่ม ก็คือกลุ่มที่แบบเป็นคู่ที่เริ่มต้นด้วยความหวานกันก่อน แล้วก็เกิดความโหดร้ายขึ้นในชีวิตแล้วก็หรือว่าคู่ที่เริ่มต้นด้วยความโหดร้ายนะคะ ผ่านเหตุการณ์ต่างๆร้ายแรงมา จากนั้นก็ค่อยหวานอะไรแบบนี้นะคะ เรามาดูคู่แรกค่ะ เพื่อนๆจำอุ่นเหนียงกับสามีของนางซึ่งเป็นทหารได้ไหมแล้วไปเป็นทหารแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วอินเหนียงนี่ก็รอสามีอยู่นะคะ ซึ่งณจุดนี้เรื่องของคู่นี้ก็มันเกิดขึ้นตอนที่ท่านอ๋องปี้ซางของพวกเรากลายเป็นไก่ไร้ขนไปอยู่ในความดูแลของชายขี้โลกอย่างสิงอิ่นนะคะ ซึ่งอินเนียงแล้วก็สามีของนางเนี่ยโอ้โหน่ารักมากๆในช่วงแรกๆค่ะ ต่อมานะคะ พวกเขานั้นก็เหมือนกับว่าต้องแบบสามีต้องลาไปทำสงครามนะคะ ทางด้านอินเนียงนั้นก็รออยู่ที่บ้านหลายปีผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆค่ะ โดยที่สามีของคนอื่นนั้นนะคะ คือศึกมันจบแล้วสงครามจบแล้ว สามีคนอื่นๆเขาก็กลับบ้านกัน หรือไม่ก็จะมีข่าวว่าโอเคเสียชีวิตไปในสนามรบแต่ว่าสามีของวินเหนียงนั้นหายตัวไปเลยค่ะ วินเหนียงนั้นก็เลยต้องรอคอยอย่างหนักอย่างทุกข์ใจ จนกระทั่งวันหนึ่งแล้วนะคะ ก็ด้วยความช่วยเหลือของท่านสิงจือนั่นแหละค่ะ ก็เลยเหมือนกับว่าสิงจือมีความสามารถในการทำนาย ก็คือท่านสิงอิ่นในตอนนั้นมีความสามารถในการทำนายโชคชะตา ก็เลยอยากจะมาใช้บริการว่าช่วยหน่อย <laughs> ช่วยดูหน่อยว่าสามีนั้นอยู่ที่ไหนยังมีชีวิตอยู่ไหมนะคะ แต่ทีนี้ตอนนั้นนะคะท่านสิงจือในร่างของสิงอิ่นที่เป็นชายขี้โลกในตอนนั้นปฏิเสธที่จะช่วยเหลือนะคะ แต่ว่านางเอกของพวกเรานะคะ ท่านอ๋องไก่ค่ะ ก็มีความแบบคือยังไงดี คือมีเวทมนต์มีอำนาจของตัวเองอยู่ ก็เห็นว่าสามีของวินเหนียงนั้นได้กลายเป็นแบบวิญญาณที่มาคอยอยู่เคียงข้างอยู่ใกล้ๆวินเหนียงอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะให้มาอยู่เคียงข้างกันแบบนี้โดยที่วินเหนียงก็ยังกังวลว่าสามีอยู่ไหนว่ายังมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้วนะคะ นางเอกของพวกเราก็เลยประมาณว่าต้องช่วยเขานะ ช่วยให้พวกเขาได้อย่างน้อยล่ำลากันอย่างเหมาะสมนั่นเองคือจัดให้ทั้งคู่นั้นได้พบกันเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ซึ่งณจุดนี้แล้วก็เป็นอีกคู่หนึ่งเป็นเรื่องราวความรักที่ก็สร้างความประทับใจนะคะ บอกเราถึงความที่ต้องนางเอกพระเอกเราต้องผ่านด่านเคราะห์มาตั้งแต่ต้นเรื่องเลย แต่ว่าผ่านเรื่องราวของคนอื่นนะคะ เอาละค่ะ คู่แรกผ่านไป มาที่คู่ที่2นะคะ นั่นก็คือ จื่อเซี่ยแล้วก็ภรรยาของเขาค่ะ จื่อเซี่ยนี่เป็นแม่ทัพนะคะที่อยู่ที่ดินแดนวิญญาณหรือว่าแดนอสูรของนางเอกของพวกเรานั่นแหละนะคะ ซึ่งณจุดนี้เนี่ยเขาก็เป็นแม่ทัพแล้วเขาไปออกรบไงแล้วก็แพ้เสียชีวิตไปนะคะ โดนฟู่เซิงมันฆ่านั่นเองค่ะ ซึ่งแม่ทัพจื่อเซี่ยนะคะ มีภรรยาที่น่ารัก แล้วก็มีลูกสาวที่น่ารักมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตอนที่จื่อเซี่ยออกไปทำสงครามก็ต้องไปเจอกับพวกไอ้วิญญาณสัตว์ประหลาดชั่วร้ายเหล่านั้น ก็เขามีหน้าที่เขาก็แบบสู้นะคะ อยู่แนวหน้าสู้เต็มที่อย่างเด็ดเดี่ยว ไม่มีเวลาแม้แต่จะบอกลาภรรยาเลยละค่ะ เขานั้นก็ยังคงก่อนที่จะออกรบนะคะ เขายังบอกลูกเลยว่าเดี๋ยวกลับมาจะแบบไปซื้อขนมอะไรให้อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งณจุดนี้นะคะ แม่ทัพจื่อเซียก็น่าสงสารมากๆเลยค่ะ เขาก็คือเขายังไงดี เขานั้นตายด้วยน้ำมือของฟูเซิงอีกต่างหากนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าแม่ทัพจื่อเซียบังเอิญไปได้ยินนะคะ ว่าฟูเซิงนั้นพูดคุยกับโม่ฟังค่ะ เขานั้นเสียชีวิตด้วยฝีมือของโม่ฟังอีกทีหนึ่ง แต่ว่าตอนแรกโม่ฟังก็พยายามจะแบบไม่ฆ่ายังไงก็ไม่ฆ่า ไอ้ฟูเซิงมันก็เลยซ้ำนะคะทำให้จื่อเชียก็ต้องเสียชีวิตไปนั่นเองนะคะ คือจื่อเชียเนี่ยไปรู้ความลับว่าโม่ฟังนั้นร่วมมือกับทางฟูเซิงนั่นเองค่ะก็โอ้โห น่าเสียดายไปนะคะ มาที่ คู่ที่3นะคะ คู่นี้ก็เป็นความประทับใจเช่นเดียวกันเรื่องราวของท่านชิงเย่นะคะ กับเซียวเหอนั่นเอง ชิงเย่กับเซียวเหอนั้นนะคะ มีความหวานในช่วงแรกๆค่ะ จากนั้นก็โหดร้ายนะคะ คือโดยตามพื้นดวงต้นกำเนิดเลยเนี่ย คือท่านชิงเย่เนี่ยเป็นเทพบรรพกาลองค์หนึ่งเช่นเดียวกัน แต่ว่าหมดฐานะโดนลิบไอ้ความเป็นเทพบรรพกาลความเป็นมหาเทพไปแล้วจากเทียนเต่านะคะ คือวิถีสวรรค์ลิบไปแล้ว ทีนี้เขาโดนลงโทษค่ะ เขานั้นก็ต้องมาเกิดนะคะ บนโลกมนุษย์โดยที่เขาจะต้องแห้วไปทุกๆชาตินะคะ ณ จุดนี้ก็เป็นความอเนจอนาถของเขาเอง เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าในท้ายที่สุดนั้นเขาจะเลือกไม่ผิด คือเขารู้ ในท้ายที่สุดเขารู้แล้วว่าคนไหนเป็นคนรักที่เขาแบบ ก็ตามกันมาทุกๆชาติอะไรแบบนี้ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาต้องยอมรับก็คือยอมรับกรรมตามโชคชะตาไปนะคะ เขาก็ยังคงคือยังไม่มีความสุขอย่างแท้จริงอะค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ ในส่วนของนวนิยายต้นฉบับก็ไม่ได้อธิบายไว้ว่าเขาจะไปหยุดเกิดนะคะ หยุดเวียนว่ายตายเกิดในตอนไหนอะไรแบบนี้ ก็ไม่ได้มีบอกไว้เช่นเดียวกัน แต่ว่าเอาที่แน่ๆคือเขาได้รับการลงโทษ จากสวรรค์นะคะ จากเทียนเต๋า จากวิถีสวรรค์ แล้วก็มันก็ไม่ใช่ความโหดร้ายธรรมดาธรรมดาค่ะ เพราะว่าเขานั้นนะคะ ถูกลดขั้นให้เป็นมนุษย์แล้วก็ต้องทนความเจ็บปวดที่เขาไม่สามารถจะรักคนได้ ไม่สามารถจะอยู่ร่วมกับคนที่เขารักได้นั่นเองค่ะ ณ จุดนี้นะคะ ก็คนที่เขารักอย่างแท้จริงคือเสี่ยวเหอ แต่ว่าเขานั้นก็ต้องอยู่กับอีกคนหนึ่งดูแลอีกคนหนึ่งอยู่แทบจะตลอดเลยค่ะ ณ จุดนี้นะคะ ชิงเย่จะใช้ชีวิตทุกชีวิตด้วยความเจ็บปวดนะคะ ถือว่าโหดร้ายมากๆเลยค่ะ มาที่คู่ที่ 4 บ้างนะคะ คู่คุณพ่อคุณแม่ <laughs> คู่ท่านพ่อท่านแม่ของนางเอกของพวกเราค่ะ นั่นก็คือหลิวอี้นะคะ ท่านแม่แล้วก็เฟิงหลายผู้เป็นท่านพ่อนั่นเองนะคะ หลิวอี้แล้วก็เฟิงหลายนั้นนะคะ เรียกได้ว่ามีความรักหวานๆกันในตอนเริ่มต้นนะคะ คืออยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ที่เฟิงหลายนั้นถือกำเนิดขึ้นมาในใต้หล้าแห่งนี้เลยนะคะ ซึ่งเฟิงหลายนั้นถูกสร้างขึ้นมาโดยหลิวหมิงนั่นเองค่ะ ทีนี้ด้วยความเลี้ยงดูแล้วก็การช่วยเหลือขัดเกลามาจากหลิวอี้นะคะ ก็ทำให้เฟิงหลายที่เพิ่งเกิดใหม่ขึ้นมาเนี่ยเรียกได้ว่าตอนเกิดมานี่เกลียดนะคะ เกลียดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่แล้วมาได้รับการเลี้ยงดูจากหลิวอี้นะคะ ซึ่งหลิวอี้เป็นผู้หญิงที่มีความอ่อนโยนมากๆเลยนะคะ ก็ให้ความรักความจริงใจกับเฟิงหลายค่ะ แล้วก็แนะนำให้เฟิงหลายนั้นทำความดี แล้วก็หวังว่าเขานั้นจะไม่กลายเป็นเครื่องจักรสังหารนะคะ ให้กับหลิวหมิงนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ พอเฟิงหลายได้รับการสั่งสอนจากหลิวอี้มาแบบนี้แล้วนะคะ ก็ทำให้ตอนหลิวหมิงนั้นใช้เขาไปฆ่าอะไรแบบเนี้ยเขาก็ไม่ไปนั่นไง เขาก็เลยโดนลงโทษอยู่เป็นประจำ แล้วนอกจากนี้แล้วหลิวหมิงนะคะ ก็ใช้หลิวอี้เป็นเครื่องมือด้วยอีกต่างหาก ก็ทำให้เฟิงหลายนั้นก็ในที่สุดแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่าถูกผนึกเอาไว้ในถ้ำฉีเทียน ซึ่งใช้แทนแหล่งพลังงานของธาตุไฟนั่นเองนะคะ ก็ผู้ที่ผนึกถ้ำฉีเทียนก็คือลูกเขยของเขาในอนาคตนะคะ นั่นก็คือท่านเทพสิงจือนั่นเองค่ะหลิวอี้นั้นนะคะ ก็มีความเจ็บปวดใจอยู่ เพราะว่าตอนสามีที่แบบจากไปอยู่ในถ้ำฉีเทียนเนี่ยนางก็ตั้งท้องแล้วนะคะ แต่ว่าเฟิงหลายนั้นก็ไม่รู้เลยว่าหลิวอี้นั้นตั้งท้องก็แยกจากกันแบบนั้น แล้วก็หลิวอี้นั้นก็ไปรอแล้วก็เสียชีวิตนะคะ อยู่ที่หน้าประตูถ้ำฉีเทียนนั่นเองค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะเสียชีวิตก็คือคลอดนะคะอ๋องปี้ซางเซินหลีของพวกเราออกมาก่อน แล้วทีเนี้ยหลิวอี้นั้นไม่สามารถจะทนนะคะ ทนพลังกลิ่นอายของปีศาจได้นะคะ ณ จุดนี้ก็เลยต้องเสียชีวิตไปนั่นเองก็ทำให้ไม่ได้เห็นหน้ากันเป็นครั้งสุดท้ายเลย ไม่ว่าจะเป็นเฟิงหลายก็ไม่ได้เห็นหน้าหลิวอี้ หลิวอี้นั้นก็ไม่ได้เห็นหน้าเฟิงหลาย และเฟิงหลายก็ไม่ได้เห็นหน้าลูกสาวด้วยนะคะ ณ จุดนี้ก็เป็นอะไรที่น่าเศร้า แต่ก็เป็นความรักที่น่าประทับใจนะคะ ของพ่อแม่ของอ๋องปี้ซางของพวกเรานะคะ มาที่นางเอกกับพระเอกของพวกเราบ้างนะคะซันลี่นะคะกับทางด้านสิงจือนั้นเรียกได้ว่ายังไงดี <laughs> เริ่มจากความ กึ่งทรมานก่อนแล้วค่อยๆจะมาแสนหวานทีหลังนะคะ ตอนที่อยู่ที่โลกมนุษย์เนี่ยก็เรียกได้ว่านางเอกของพวกเราก็ตกหลุมรัก สิงอิ่นหรือว่าสิงจือไปแล้วแหละเรียบร้อยแล้วก็มีความคิดอยู่ตลอดเวลาว่ายังไงยังไงเรื่องของพวกเขามันก็เป็นไปไม่ได้นะคะด้านหนึ่งก็คือนางก็คิดว่าตอนนั้นสิงอิ่นเป็นมนุษย์ไงแล้วในทางกลับกันก็คือนางก็มีคู่มั่นอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็ถูกกำหนดไว้แล้วว่าจบลง <laughs> จบลงไปเถอะเกิดมาก็ต้องจบลงไปนะคะสำหรับความรักก็เลยตัดสินใจปล่อยวางมันไปตั้งแต่แรกค่ะแต่แล้วนะคะหลังจากนั้นมันก็มีช่องว่างที่พวกเขาสองคนผ่านไปไม่ได้เพราะว่าสิงอิ่นนั้นแท้จริงแล้วก็คือเทพสิงจือแล้วก็มาพร้อมกับความทรงจำแบบ full option อีกต่างหากนะคะตัวเองก็บอกว่าไม่หรอกไม่หรอกแต่ว่าก็เอาตัวมาพัวพันแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับท่านอ๋องปีซางเซินหลีของพวกเราค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะก็ทำให้ได้ร่วมงานกันหลายๆครั้งแล้วก็พระเอกจะเป็นคนที่แบบวางแผนอะไรไว้นานแล้วคือเขาเห็นว่าในร่างของนางเอกเนี่ยมีไอปีศาจอยู่เพราะฉะนั้นแล้วสิงจือก็เนี่ยแหละจัดการจะแบบล้างไอปีศาจให้นางเอกของพวกเราอยู่ตลอดเนาะแต่ด้วยความเป็นแบบนิสัยเทพไงจะเป็นแบบเนี้ยไม่พูดไม่จานะคะวางแผนก็ทำของตัวเองไปเรื่อยๆให้คนอื่นมาเข้าใจเองทีหลังโดยที่ตัวเองนั้นก็จะไม่บอกนะคะแล้วในจุดที่ดำเนินเรื่องมาเรื่อยๆนะคะจุดที่มันเศร้าๆมากๆก็คือสิงจือนั้นโอเคเขายอมเสียสละตัวเองแบบว่ารับทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของอ๋องปี้ซางเซินหลีผู้หญิงที่เขารักแล้วก็หน้าที่ของตัวเขาเองที่แบบต้องดูแลสามภพให้มีความปลอดภัยอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็แบบรักษาชีวิตปกป้องนะคะนางเอกของพวกเราเต็มที่แล้วเขาก็พร้อมจะสละชีวิตนะคะแต่ว่าโชคดีมากๆนะคะสิ่งที่เขาตั้งใจทำทุกอย่างนี้นะคะมันปรากฏผลนะคะแล้วเขาก็มีเหล่าบรรดาดวงวิญญาณซึ่งยังมีพลังอยู่ของเทพเพื่อนๆนะคะของเทพบรรพกาลอยู่ก็ณจุดนี้ก็ช่วยทำให้เขานั้นสามารถจะกลับมาได้นะคะที่สำคัญที่สุดก็คือร่างเทพของเขาไม่ได้ถูกทำลายไปค่ะไอ้ร่างเทพเนี่ยนะคะปกติก็มีพลังอยู่แล้วเพราะคำว่าเทพคือเทพเจ้านะคะเพราะฉะนั้นดีที่ไม่โดนไอ้เจ้าเง็กเซียนมันเอาไปเผาถ้าเผาแล้วก็แย่เลยนะคะมันต้องมีการมาสร้างร่างใหม่กันอีกแต่ณจุดนี้ก็คือนางเอกของพวกเรานั้นยืนกรานว่าถ้าจะเอาร่างของสิงจือนะคะเทพสิงจือผู้ชายที่นางรักไปเดี๋ยวนางจะเข้าไปเผานะให้หมดเลยสวรรค์9ชั้นก็จะเผามันทั้ง9ชั้นเลยนะ <laughs> ณจุดนี้ก็ถือว่าแน่นอยู่นะคะอย่ามาเอาร่างหลัวของฉันไปนะนะคะเอาล่ะค่ะนี่คู่ที่6ขาดไม่ได้เลยนะคะพูดงูทองสุดเซ็กซี่ของพวกเรานะคะก็คือแม่นางจินเหนียงจือค่ะกับมู่จือฉุนนะคะก็ในส่วนของนวนิยายต้นฉบับถ้าเพื่อนๆสนใจไปฟังหวานเล่าไฮไลท์ได้นะมันก็จะมีรายละเอียดที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ค่อยเหมือนกับในละครเพราะว่าในละครเขาทำได้ละเอียดกว่านั่นเองเนาะเอาจริงๆแล้วก็เปลี่ยนชื่อด้วยเล็กน้อยนะคะสำหรับชื่อของผู้ชายค่ะก็เป็นว่าคู่นี้นะคะเริ่มต้นจากความ จากความทรมานก่อนละกัน <laughs> เพราะว่า คู่นี้เนาะมาเจอแบบฝ่ายชายเป็นนักพรตฝ่ายหญิงนั้นเป็นปีศาจค่ะเพื่อนๆแล้วก็ตามประวัติการไม่ว่าตำนานไหนนะคะนักพรตเจอปีศาจก็โอ้โหโคตรจะรังเกียจนะคะแต่ว่าพอดีว่าปีศาจตัวนี้นะคะจิงเหนียนจือของพวกเรานั้นโอ้โหเป็นระดับปีศาจบรรพกาลอยู่มานานแล้วนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วยด้วย <laughs> ช่วยไอ้ผู้ชายนักพรตนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วหลังจากช่วยแล้วนะคะนางก็ถือว่านางมีสิทธิ์ที่จะลักพาตัวผู้ชายไปไว้กับตัวเอง <laughs> แต่ว่าคือด้วยข้อตกลงอะไรบางอย่างนะคะหลังจากที่ช่วยคนในสำนักของนักพรตเนี่ยค่ะก็เลยเอาผู้ชายมาได้แล้วก็ประมาณว่าเดี๋ยวจะแต่งงานอะไรกันเนาะนะทางด้านจินเหนียงจือนั้นก็ถ่ายทอดพลังเพื่อช่วยรักษา ไอพิษนะคะให้กับนักพรตมาเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะจริงๆเกือบจะถอดใจแล้วเพราะทำอย่างไรไอ้นักพรตคนนี้ก็ไม่แสดงออกว่ารักนางสักทีแล้วก็ชอบพูดจาทำร้ายหัวใจน้อยๆของพูดงูทองนะคะ <laughs> ดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยต้องได้สิงจือนะคะกับทางด้านของอ๋องปีซางนั้นเข้ามาช่วยนะคะเพื่อกระตุ้นให้ไอ้นักพรตผู้ชายคนนี้แสดงออกมาว่าเขานั้นก็รักจินเหนียงจือเช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะในที่สุดก็มีพิธีแต่งงานนะคะพูดงูทองของพวกเราอยู่มานานแล้วก็ยังได้แต่งงานอีกด้วย <laughs> ยังมีความสุขอีกต่างหากนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้ง6คู่นะคะซึ่งก็สร้างความประทับใจมากๆเลยนะคะในเรื่องปฐพีไร้พ่ายค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ